ค่ะเรากำลัง จะส่งน้ำพริกนะคะ น้ำพริกเห็ดกรอบ ค่ะลูกค้าสั่งเยอะมากเลยค่ะ ทำใหม่ๆนะคะก่อนจะส่งเราก็จะ ตรวจความเรียบร้อยก่อนนะคะ นี่คืออีกล็อตหนึ่งนะคะ แต่ว่ายังมีลูกค้าสั่งเห็ดสวรรค์อีกเยอะเหมือนกันนะคะ ประมาณ หลายพันบาทเลยค่ะ อันนี้คือแถมนะคะแถมให้ลูกค้าเขาสั่งเยอะค่ะพี่ลินเลยแถม น้ำพริกเห็ดกรอบไป1แพ็คมูลค่า70 บาทนะคะ ตรวจความเรียบร้อยก่อนส่ง สวยงามค่ะ แพ็คเสร็จเรียบร้อยนะคะ ปรุงเสร็จแล้วก็แพ็ค นะคะแล้วก็ติดติ๊กเกอร์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปส่งไปรษณีย์นะคะ ไปส่ง Shopee นะคะ ต้องตรวจทีละนั่นก่อนว่าเรียบร้อยไหม โอเคค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวแพ็คส่งก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้ แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ